สวัสดีครับผมเฮียเม้งจาก iFix Thailand นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปแนะนำสำหรับผู้ต้องการซื้อ iPhone iPad มือ2นะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้มาก่อน จะได้ไม่โดนหลอกจากผู้ขายนะครับ ประการแรกคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อก็คงต้องตรวจสอบสภาพเครื่องก่อนนะครับว่า มีรอยขีดข่วน บริเวณไหนมีรอยบุบบริเวณไหนหรือเปล่านะครับถ้าเรายอมรับสภาพที่ของตัวเครื่องมือสองได้ก็ มาเช็คจุดต่อไปเลย จุดต่อไปเราก็ควรที่จะเช็คเลข IMEI นะครับ ว่า ในตัวเมนูของเครื่องกับตัวด้านหลังเครื่องตรงกันหรือเปล่าครับหลังเครื่องบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นพวก 4 กับ 4S จะอยู่ที่ซองซิมนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับวิธีเข้าไปดูเข้าไปที่หน้าเมนูนะครับตั้งค่า แล้วก็ไปที่ทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วไปที่เกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับนี่จะบอกได้หลายอย่างนะครับในเมนูนี้ จะบอกทั้งความจุนะครับแล้วก็เวอร์ชั่นของเครื่องตอนนั้นแล้วก็พื้นที่เหลือใช้ แล้วก็โมเดลนี้จะ บอกถึงว่าเป็นเครื่องศูนย์ของไทยเองหรือเป็นเครื่องนอกนะครับถ้าศูนย์ของไทยจะลงท้ายด้วย TH ทับ A แต่ถ้าเป็นเครื่องนอกก็จะเป็น LL LL นี่จะเป็นของอเมริกาส่วน ฮ่องกงก็จะเป็นต่างๆครับหลายอย่าง ตามตัวย่อของประเทศนั้นนะครับ นั้นนะครับผม แล้วส่วนเลขมี่จะอยู่หลังบลูทูธนี่นะครับแล้วก็ดูเลขมี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปดูจากหลังเครื่องว่าตรงกันไหมถ้าตรงแสดงว่าบอร์ดตัวนั้นกับตัวเครื่องตัวนั้นเป็นของตัวเดียวกันไม่ได้ถูกการสับเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะครับ ส่วนต่อไปเราต้องเช็คไอ้คาวนะครับ ว่าเราติดไอ้คาวไหมเพราะส่วนมาก เจอเยอะนะครับลูกค้าไปซื้อมาแล้วตัวเครื่องติดไอ้คาวเพราะเขาไม่ได้ดูเมนูนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเมนูนี้นะครับอันนี้คือเข้าตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเมนูไอ้คาว ถ้าเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ ถ้ามีอย่างนี้นะครับ ก็ควรให้ผู้ขาย ลงชื่อออกให้เรานะครับ ส่วนเมนูที่จะติดจริงๆคือค้นหา iPhone ของฉัน พอเข้าไปปุ๊บ จะขึ้นค้นหา iPhone ของฉันกดเป็นสีเขียวนี่คือ on นะครับต้องให้ผู้ที่จะขายปิดให้เรานะครับ ถึงจะ เวลาปิดต้องกรอกรหัสนะครับออกกรอกรหัสให้ได้นะครับ ให้ตรงถ้ากรอกตรงแล้วเมนูนี้ก็จะปิดไปนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูว่าถ้าปิดแล้วจะเป็นยังไงนะครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวกรอกรหัสให้แป๊บนึง กรอกรหัสถูกปิดครับ แล้วก็ลงชื่อออก ลบออกจาก iPhone แล้วลองเข้าอีกทีนะครับในเมนูครับ ครับ อันนี้ก็จะลงเข้าออกแล้วครับ เวลาเรากดรีเซ็ตลบค่าทั้งหมด หรือไปอัพโปรแกรมใหม่อะไรครับ ก็จะไม่กลับมาติด Apple ID ที่ มีหลายเคสคือพออัพโปรแกรมใหม่ติด Apple ID แล้วไม่รู้ซื้อเครื่องมือสองมาไม่รู้อีเมลไม่รู้รหัสอะไรเงี้ยครับ ก็จะกลายเป็นใช้เครื่องไม่ได้นะครับ ส่วนต่อไปเมื่อเราเช็คทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ต้องไปเช็ค พวกกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ว่าเปิดใช้งานได้หรือเปล่านะครับ กล้องก็เข้าอย่างนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนสับ หน้าหลังนะครับ แล้วก็เช็ค เสียงนะครับ เข้าที่ตั้งค่าเหมือนเดิม เช็คเสียงกระดิ่งดอกแตกหรือเปล่า นะครับ เช็คระบบสั่นต่างๆนะครับ เช็คระบบสั่นก็ง่ายๆครับ ถ้าเขาเปิดไว้กดตรงนี้ นะครับสวิตช์ข้างๆนี้ครับ ก็จะทำงานการสั่น ต่อไปก็จะผมจะมีทริควิธีสังเกตว่าเครื่องเคยโดนน้ำหรือเปล่านะครับ อันนี้ในกรณีที่ เขายังไม่เคยเปลี่ยนจอมานะครับ ให้หาเมนูที่เป็นพื้นหลังขาวๆเดี๋ยวผมดู เมนูไม่ใช่ นี่ครับเตือนความจำนี่นะครับ พื้นหลังขาวๆนี่ครับ ถ้าเกิดมีคราบเป็นหรือเป็นจุดๆไม่เป็นสีขาวทั่วกันหมดเนี่ยนะครับ ก็คือเหมือนเครื่องเคยเดินความชื้นเดินอะไรบางเงี้ย อันนี้ก็ดูมินิจเอานะครับ ว่าสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อคือเครื่องเดินความชื้นมาแล้วว่าจะซื้อต่อไปหรือไม่นะครับ พอเช็คอันนี้เสร็จ ก็ให้มาสังเกตนี่นะครับ เปอร์เซ็นต์ของแบตเนี่ยนะครับ ถ้าเครื่องปกติเปิดเฉยๆไม่ได้เล่นอะไรหนักๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะนานๆลดนะครับ ไม่ได้เล่นๆไปแป๊บหนึ่ง หรือแค่ช่วงไม่กี่วินาทีแล้วเปอร์เซ็นต์ลดอันนี้คือเครื่องมีปัญหาเรื่องการกินแบตครับ ต้องระวังตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็เช็คเปิด Wi-Fi นะครับ เช็คลูกเล่นต่างๆลองโทรเข้าโทรออก ลองไมค์ลองลำโพงหูฟังว่าโอเคได้ยินชัดหรือเปล่านะครับ พอ test โอเคได้ก็ ใช้งานได้ปกติเราก็ตกลงจ่ายตังค์ซื้อเครื่องกลับมาได้เลยนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ต้องการที่จะซื้อก็ควรดูให้ละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่าสินค้านี้มีมิจฉาชีพเยอะนะครับ แล้วก็ให้สังเกต ถ้าผู้ไม่เคยใช้เลยให้สังเกตดีๆนะครับ เพราะ เครื่องก๊อปเครื่องจีนแดงเนี่ยครับทำเมนูมาเหมือนทุกอย่างนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ภายในหรือน้ำหนักอะไรเนี่ยจะสู้ ของแท้ไม่ได้ต้องหัดเล่นของแท้ยืมของเพื่อนเล่นก่อนครับ ก่อนที่จะไปซื้อเครื่องจริงนะสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้นะครับ ก็ผมทำคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าอย่างไงก็จะมีคลิปต่อๆไปมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับ